4,500ไหลต่อ 5,000 ไหมโอ้โหไม่ 5,000 ว่ะ โอเคก้อนโตไป 1,100 1,555 นะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะวันนี้ก็เจอกับผมป๋องนะครับผมเหมือนเดิมโอ้โหช่วงนี้กระแสแรงมากเลยนะทุนน้อยนะครับผมขอกันมาอีกแล้วนะครับผมขอกันมาจังเลยนะทุนน้อยนะโอ้โหจัดให้เลยวันนี้มากับ challenge นะครับผมทุน20เลยแล้วกันนะมา เพิ่มจากครั้งที่แล้วหน่อยนึงนะทุกคนนะไปครับผมเปิด bet 1ก็ไปกันเรื่อยๆเลยนะครับผมวันนี้ก็เอาชิวๆง่ายๆนะเพิ่มมานิดนึงนะครับผมก็ขอกันมาได้นะครับผมเดี๋ยวจัดให้นะทุนเยอะทุนน้อยนะเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับผม FC ที่รัก มา คลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมโอเค บางมาครับ วันนี้ก็อยู่หน้าเกม Pickenet Fortune นะโอเคสวยครับผม35อย่างเอา ไปก็ใช้แนว30หมุนนะครับผม ไปกันเรื่อยๆเลย bet บาทนี่มันก็มาดีอยู่นะช่วงนี้นะครับผมก็วันนี้มาตามหา scatter กันนะทุกคน โอเค ได้เรื่อยๆเลย48แล้วโอ้โหแป๊บเดียวขึ้นมา2เท่าแล้วว่า โอ้โหมันจะเกินปุยหมุยอ่ะ scatter มาไหมเรียบร้อยครับผม เริ่มเลย มาใครดูอยู่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องให้เฮียป๋องด้วยนะครับผม สวยครับผม ล้างเต็มแถวไปแยก โอเค สวยงามมาก โอ้โหแป๊บเดียวครับ ซูเปอร์ไปแล้ว super mega win ไปแล้วครับ โอเคแยกมาโอ้โห150เลยครับ เอาเรื่องจริงๆช่วงนี้โอ้โห โหดเกิน โอเค โอเค ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจัดทุน50ให้นะครับผมตามคำขอเลยนะครับผมก็เรียบเรียงกันไปเฮ้ย มันมาอีกแล้ว66โอ้โหนี่โอ้โห bet บาทนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย พอ bet สูงๆนะไม่มาเลยเชื่อไหมโอ้ เคครับผม172เคเลยเคเลย ไป bet 5สวย สวยงามเอ็ดมา สวยงาม บังเรียบร้อยครับ จบเลย จบเลยครับเรียบร้อย เฮ้ยไหลดีอยู่นะ นี่ bet 5นะครับผมก็ใช้แนว30หมุนนะมาได้แน่นอนบอกเลยบอกเลย โอเค ก็ว่าจะแวะไปเล่น Fortune Go หน่อยนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ Fortune Go พิคเนต Go นะจะแวะไปหาหน่อยนะครับผมช่วงนี้ยังไม่ว่างไปหาเลยนะติดสาวถ้ำอยู่นะครับผมติดถ้ำอยู่ มาครับผม bet 20แล้ว bet ทีเท่าทุนที่เอามาเลยนะโอ้โหเกินไป ไปครับ180ไหลเรื่อยๆเลยครับพิคเนตดู ผงมาผงเหลืองเรียบร้อยเขาเรียกอะไรไม่รู้ เรียกผงเหลืองก่อน977นะครับผมไป bet 30มา สวยงาม โป๊ะไปโป๊ะสวย เค เคครับผม มาดีมากครับ1,200ขออีกนิดนึงแล้วกันนะครับผมว่าเดี๋ยวจะ bet 50แล้วเหรอเดี๋ยวขอสัก1,500เฮ้ย ก็ย้ำกันอีกทีนะครับผมคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคนไม่แนะนำให้ทำตามนะ วายมา2คิงไหลต่อสวย บังมาด้วยครับโอ้โห เอาเรื่องจริงๆครับวันนี้ไปครับ bet 50เมื่อก่อนก็เล่นบ่อยอยู่นะ bet 20นะครับผมก็เล่นบ่อยแต่ไม่ค่อยได้ลงนะเพราะว่ามันไม่แตกนะ แต่วันนี้น่าจะมาดีว่ะทุกคน โอเค ช่วงนี้ก็เอาใจใส่ทุนน้อยเขาหน่อยนะครับผมมาเลยหรือเปล่าไม่กอด้วยปล่อยยาวครับปล่อยซึม มาเถอะ นานๆเห็นทีโอ้โหแล้วไม่มาครับเสียดายจัดเลย เฮ้ย เนี่ยพอเบ็ดสูงๆนะไม่ค่อยเข้าเลยทุกคน โอ้โห เรามันต้องสู้ต่อไป อ้าวได้ลุ้นบังเรียบร้อยครับผมบังติด สวยแยกไหลหรือเปล่า โอ้โหแยกไม่มาครับผม เพื่อ เค ก็ต้องดูตามเวลานะครับผมพาพิคัตเตนฟอร์จูนส่วนใหญ่น่าจะมาบ่อยอยู่นะครับผมน่าจะโดนดีบ่อยอยู่ โอเค scatter เรียง ยังไง ยังไง กอไปเลยเรียบร้อยครับผมก่อนจบอย่างเอาอ่ะ ไปเริ่มเลยครับผม bet 50พอวันนี้ แต่ไม่รู้นะรอบนี้จะมาหรือเปล่านะครับผมตำนาน scatter ที่2นะครับผม เป็นทุกรอบเป็นทุกเกมจริงๆนะ โอเค ตอนนี้ก็รอเกมใหม่เข้ามาอยู่นะครับผมส่งการสเปซนะครับผมโอ้เกมน่าเล่นมากเลยนะแล้วก็เดี๋ยวจะมี มาจอง3เข้ามาอีกนะครับผมก็รอติดตามกันไว้เลยนะครับผมโอ้โหรอบนี้เรียบร้อยครับผมเค็ม เค็มจัดเลยว่ะ ไปต่อขออีกนิดนึงแล้วกันนะโอ้โหว่าจะหยุดที่ scatter แล้วนะไม่ไหวว่ะ มันไม่มาเลยว่ะ เอา โอ้โหไม่มาว่ะ แมม พวงมาลัยเรียบร้อย อีกนิดนึงแล้วกันปัดเศษปัดเศษ สวยดิปัดเศษ โอเคบังไหลต่อครับเรียบร้อยดิ เรียบร้อย 4,500 ไหลต่อ 5,000 ไหมโอ้โหไม่ 5,000 ว่ะ โอเคก้อนโตไป 1,100 1,555 นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอ้โหมาดีจัดเลยนะทุนน้อยนะครับผมเอาใจสายทุนน้อยนะขอทุนเท่าไหร่คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปจัดให้นะก็ตามคิวแล้วกันเนาะ โอเคก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องให้เฮียป๋องด้วยนะ จ๊ะไปละบ๊ายบาย